Okay, class. Hello ประถม two students. สวัสดีนะคะ พี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ today we ยังเรายังคงอยู่ในเรื่องของ my classroom นะคะ my classroom นั่นก็คือห้องเรียนของฉันนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหานั้น เรามาฝึกทบทวนนะคะคำศัพท์กันก่อนดีกว่า เอาละค่ะ class Repeat after me พี่ๆอ่านตามครูน้ำนะคะ A board, a board. A calendar, a calendar. A clock, a clock. A computer, a computer. A paper clip, a paper clip. A pencil sharpener, a pencil sharpener. A door, a door. A window, a window. Class พี่ๆคะ Before we start the new contents ก่อนที่เราจะเริ่มไปที่บทเรียนใหม่กันนะคะ ในหน้านี้เรามาทบทวนนะคะ ความรู้เดิมของพี่ๆจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ๆได้ฝึกคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ เกี่ยวกับว่าเวลาเราอยากรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร สิ่งนั้นคืออะไรเนี่ย เราจะมีวิธีการถามเพื่อนๆอย่างไร แล้วก็มีวิธีการตอบอย่างไรนะคะ ซึ่งการถามสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยจะมีคำศัพท์อยู่หนึ่งคำศัพท์ นั่นก็คือคำว่า this this นั่นเองซึ่งแปลว่านี่ก็คือสิ่งของที่อยู่เป็นไงคะใกล้ตัวเรานะคะกับอีกหนึ่งคำถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งนั้นก็คือสิ่งของที่อยู่ไกลตัวเราเนี่ยคืออะไรมันจะมีคำศัพท์ก็คือคำว่า that that ที่แปลว่านั่นนะคะก็คือถามเกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ไกลตัวเรานั่นเองเอาละค่ะพี่ๆคะเรามาฝึกทบทวนประโยคคำถามและคำตอบกันนะคะเอาละค่ะพี่ๆคะเรามาฝึกทบทวนการถามและตอบกันพี่ๆ repeat after me นะคะพูดตามครูน้ำนะลูก What's this? นี่คืออะไร What's this? นี่คืออะไร It's a paper clip. It's a paper clip. มันคือลวดเสียบกระดาษหนึ่งอัน What's that? What's that? นั่นคืออะไร It's a board. It's a board. มันคือกระดานหนึ่งอัน อันนี้ก็เป็นวิธีการถามแล้วก็ตอบนะคะเกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรา ถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งนี้ก็คือสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรามันคืออะไร พี่ๆถามได้เลยว่า What's this? นะคะเวลาตอบพี่ก็ใช้คำว่า it's นะคะอ่ะแล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของนั้นนะคะกับอีกอย่างหนึ่งถ้าสิ่งของนั้นอยู่ไกลๆแล้วพี่อยากจะทราบค่ะว่าสิ่งนั้นเนี่ยที่อยู่ไกลๆตัวเราเนี่ยพี่ก็ดำเนินการถามเพื่อนๆได้เลยด้วยคำว่า What's that? What's that? นั่นคืออะไรนะคะการตอบก็ตอบเหมือนเดิมค่ะพี่ใช้คำว่า it's a แล้วก็ตามด้วยชื่อของสิ่งของสิ่งนั้นนั่นเองนะคะโอเคค่ะพี่ๆพี่ๆลองศึกษาหน้านี้นะคะแล้วก็ฝึกพูดได้เลยเอาละค่ะพี่ๆคะสำหรับหน้านี้นะคะพี่ๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพูดแนะนำสิ่งของนะคะซึ่งการพูดแนะนำสิ่งของเนี่ยก็จะมีอยู่เราจะยังคงใช้คำศัพท์อยู่สองคำนั่นก็คือคำว่า this กับคำว่า that นะคะอ่ะถ้ายังไงพี่ๆ repeat after me พูดตามครูน้ำนะคะ This is a computer. This is a computer. นี่คือคอมพิวเตอร์หนึ่งชุด This is a pencil sharpener. This is a pencil sharpener. นี่คือกบเหลาดินสอหนึ่งอัน เป็นไงคะ พี่ๆคะ ประโยคตัวอย่างทั้งสองประโยคนี้ พี่ๆจะเห็นคำว่า this ทั้งสองประโยคเลย ซึ่งคำว่า this is a แล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของนั้น เป็นการพูดแนะนำนะคะ พูดบอกสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ พี่ๆสังเกตเห็นมือนิ้วมือชี้ไปที่คอมพิวเตอร์ที่ชี้แบบใกล้ๆเลยนะคะ ชี้ไปที่คอมพิวเตอร์ เราก็จะพูดว่า this is a computer นี่คือคอมพิวเตอร์หนึ่งชุด ซึ่งอยู่ใกล้ตัวพี่นะคะ แล้วก็พี่มาดูที่กบเหลาดินสอค่ะพี่ กบเหลาดินสอพี่เห็นนิ้วมือชี้ไหมคะ ชี้ใกล้ในระยะใกล้ แสดงว่าสิ่งของที่เราต้องการที่จะบอกเพื่อนๆนั้น อยู่ใกล้ตัวเรา เราก็สามารถพูดว่า this is a pencil sharpener. This is a pencil sharpener. นี่คือกบเหลาดินสอหนึ่งอัน กับอีกหนึ่งประโยคค่ะพี่คะ กับอีกหนึ่งตัวอย่างของประโยคอีกสองประโยคละกันอีกสองประโยคตัวอย่างนะคะ ถ้าในทางกลับกันล่ะคะพี่ๆ สิ่งของนั้นมันอยู่ไกลตัวเรา อ่า มาดูที่รูปภาพกันก่อนเลย นิ้วมือชี้ไปที่นาฬิกาค่ะพี่ ชี้ไม่ใช่ชี้ในระยะไกลนะคะ ชี้ไกลกว่าสองประโยคแรกใช่ไหมคะ ชี้ไกลดังนั้นสิ่งของที่พี่อยากจะบอกเพื่อนๆเนี่ยมันอยู่ไกลตัวพี่เอง ดังนั้นประโยคที่พี่จะพูดแนะนำเกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ไกลตัวเรานั้น เราจะใช้คำว่า that นะคะ that อ่ะพี่มาดูตัวอย่างประโยคกับครูน้ำเลย and then you repeat after me.
That is a clock. That is a clock. นั่นคือนาฬิกาหนึ่งเรือน ชี้ไกลใช่ไหมคะ บอกไกลอ่า That is a window. That is a window. นั่นคือหน้าต่างหนึ่งบาน นู่นไกลมากเลยนะชี้ไกลๆนะคะ ซึ่งพี่ๆคะ นี่คือตัวอย่างประโยคที่สำหรับใช้สำหรับพูดแนะนำสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเราและไกลตัวเรา ถ้าเราต้องการพูดบอกสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรา เราสามารถใช้ this is a แล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของนั้น แต่ถ้าสิ่งของนั้นอยู่ไกลตัวเราล่ะ เราก็ใช้แบบนี้ค่ะพี่ That is a แล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของที่อยู่ไกลตัวเรานั่นเองโอเค class. Let's put your worksheet Smart Thing on your table. พี่ๆหยิบใบงาน Smart Think นะคะขึ้นมาเลย Then write your name เขียนชื่อก่อนเลย เขียนชื่อเราคุณน้ำเลยค่ะ โอเค finish. Ready. Okay, are you ready? Yes. Okay, look at the order. อ้าว พี่ๆเขียนชื่อเสร็จแล้ว เรามาดูคำสั่งนะคะ พี่ว่าเขาจะให้พี่ทำอะไรนะคะ Look at Lisa ให้พี่ดูที่ลิซ่านี่ไง ลิซ่า ลิซ่า Is she pointing close or far away? พี่ลิซ่านั้นเขาชี้ไกล หรือชี้ใกล้คะอ่าชี้ close pointing close ก็คือชี้ใกล้ๆ กับ or pointing far away ก็คือการชี้ไกลๆนั่นเองเอาละค่ะ Read and tick the correct sentence ให้พี่ฝึกอ่านแล้วก็ติ๊กค่ะ ติ๊กประโยค ซึ่งแต่ละประโยคในแต่ละข้อนั้น ประโยคในแต่ละข้อจะมีข้อละสองประโยคนะคะ มีสองประโยค ดังนั้นพี่อ่านประโยคทั้งสองประโยคแล้วก็ติ๊กค่ะ ติ๊กเครื่องหมายถูกลงในเครื่องหมายช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังประโยคให้มีความหมายตรงกับรูปภาพของพี่ลิซ่านะคะ โอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวพี่ๆลองฝึกอ่านนะคะ ครูให้เวลาพี่ๆทำสองนาทีจบเพลงนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันโอเค Time's up หมดเวลาค่ะพี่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 ทำได้ครบทั้งเจ็ดข้อไหมคะ เอาละถ้าพี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ โอเค class let's see number one โอเค พี่พี่ read together you and me read together คุณพี่พี่กับคุณครูน้ำอ่านพร้อมกันนะคะ Are you ready? Yes. Okay, let's see number one. Read together. One, two, three. This is a computer. That is a computer. แล้วพี่มาดูพี่ลิซ่านะ พี่ลิซ่าชี้ใกล้หรือไกลคะพี่พี่ชี้ใกล้นะคะ ชี้ใกล้ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ This is a computer นั่นเอง นี่คือคอมพิวเตอร์หนึ่งชุดค่ะ เก่งมากๆ โอเค let's see number two. Okay, let's see number two. Read together. That is a paper clip. This is a paper clip. Paper clip คือลวดเสียบกระดาษ แล้วพี่ดูพี่ลิซ่าค่ะ ชี้ close or far away ชี้ใกล้หรือชี้ไกลคะ ชี้ไกลนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ That is a paper clip. นั่นคือลวดเสียบกระดาษหนึ่งอันยอดเยี่ยมมาก Okay, class, let's see number three. Okay, number three, read together. That is a window. This is a window. Okay, let's see Lisa. เรามาดูลิซ่าค่ะพี่ พี่ลิซ่าชี้เป็นยังไง Close or far away ชี้ใกล้หรือไกลคะพี่ ชี้ไกล ไกล ไกล far away ดังนั้นคำตอบก็คือ That is a window. นั่นคือหน้าต่างหนึ่งบาน ยอดเยี่ยมค่ะ โอเค next number four. Okay, read together. That is a calendar. This is a calendar. พี่ดูพี่ลิซ่า calendar ก็คือปฏิทินนะคะ แล้ว look at Lisa ดูที่ลิซ่าค่ะ ชี้ close or far away ใกล้หรือไกลคะพี่ ชี้ ใกล้อ่ะแค่นี้เอง ติ๊กแค่นี้เอง ดังนั้นคำตอบคือ This is a calendar. นี่คือปฏิทินหนึ่งอัน ยอดเยี่ยม Okay, now number five. Read together. This is a pencil sharpener. That is a paper clip. เอาละค่ะ คำศัพท์สองประโยคไม่เหมือนกัน พี่มาดูรูปภาพค่ะพี่ ที่รูปภาพเป็นอะไรคะ พี่จะเห็นกบเหลาดินสอนะคะ กบเหลาดินสอนั่นก็คือ a pencil sharpener. And then look at Lisa เราก็มาดูพี่ลิซ่านะคะ พี่ลิซ่าเป็นไงชี้ close or far away ชี้ใกล้หรือไกลคะ ชี้ใกล้ ดังนั้นคำตอบก็คือ ยอดเยี่ยมมากๆ This is a pencil sharpener. นี่คือกบเหลาดินสอหนึ่งอัน ยอดเยี่ยมมากค่ะ Okay, now number six. Okay, this is a door. That is a door. เหมือนกันคือ a door คืออะไรคะพี่ ประตู โอเค look at Lisa. Look at Lisa. Pointing close or far away. ชี้ใกล้หรือไกลคะพี่ ชี้ไกล ไกลนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ That is a door. นั่นคือประตูหนึ่งบานเก่งมาก Okay, the last number. Number seven. Okay, read the sentence together. อ่านประโยคพร้อมกันอีกครั้งนะคะพี่ๆ That is a board. This is a board. พี่คะ a board คือ กระดานนะคะ แล้ว look at Lisa ค่ะพี่ Pointing close or far away. ชี้ใกล้หรือไกลคะพี่ โอเค let's see the answer. เรามาดูคำตอบกัน คำตอบในข้อนี้ก็คือ That is a board. นั่นคือ กระดานหนึ่งอัน ซึ่งเป็นการชี้ไกลนะคะวิลิซ่าชี้ไกล ยอดเยี่ยมมากๆ โอเค พี่คะ พี่ได้กี่คะแนน พี่ได้กี่คะแนน พี่จัดการใส่คะแนนให้พี่เลย ถ้าขีด ถ้าพี่ติ๊กถูก พี่ขีดถูกนะคะ ติ๊กผิดขีดผิดแล้วก็เขียนคะแนนได้เลยว่าพี่ได้คะแนนเต็มเจ็ดเนี่ย พี่ได้กี่คะแนน ยอดเยี่ยมจริง พี่ๆคะ Class. Okay, let's see the other worksheet. เรามาดูอีกหนึ่งใบงานค่ะพี่นั่นก็คือใบงาน Smart Draw นะคะ Smart Draw Draw ก็คือการวาดรูปนั่นเองนะคะ ใบงานนี้พี่ต้องใช้ทักษะนะคะในการวาดรูปของพี่ๆแล้วนะคะอ่ะเรามาดูคำสั่งกันดีกว่า Oh, don't forget อย่าลืมนะคะ write your name เขียนชื่อตรงนี้ด้วยเลย โอเค let's see the order เรามาดูที่คำสั่งนะคะ Help Sally draw the missing picture. ให้พี่ๆช่วย Sally นะคะ วาดรูปภาพที่หายไป เอาละค่ะพี่คะ ในแต่ละข้อจะมีประโยคคำถามแล้วก็คำตอบอยู่นะคะ พี่ๆฝึกอ่านประโยคแล้ววาดภาพประกอบให้มีความหมายที่ตรงกันนะคะ Let's see the answer. Oh, sorry. Let's see the example. เรามาดูที่ตัวอย่างกันดีกว่า นี่ตัวอย่างในข้อนี้อ่ะ พี่ๆ อ่านประโยคคำถามพร้อมกันค่ะพี่ One, two, three. What's this? What's this? นี่คืออะไรอ่าพี่ๆคะ นี่คืออะไร It's a clock. It's a clock. มันคือนาฬิกาหนึ่งเรือน ในกรอบนี้เป็นกรอบว่างๆ พี่ก็ดำเนินการวาดอะไรคะพี่วาดรูปนาฬิกาแล้วอย่าลืมสำคัญ ลูกศรค่ะพี่ อย่าลืมวาดลูกศรด้วยนะ What's this? นี่คืออะไร พี่วาดลูกศรจิ้มใกล้ๆนาฬิกาเลยเอาละค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในในข้อข้อตัวอย่างที่ครูให้มา ส่วนอีกแปดข้อ พี่ทำเองได้ไหมคะ Can you do it? Yes, I can. ฉันทำได้นะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง ก่อนที่จะให้พี่ทำเรามาฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกฝึกอ่านคำถาม แล้วก็อ่านคำตอบในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดกันดีกว่านะคะ Are you ready? Okay, let's see number one. What's this? It's a door. ข้อที่หนึ่งพี่วาดรูปอะไรคะพี่ พี่ก็วาดรูป a door มี a door หนึ่งอันนะคะ วาดรูปประตูนะคะ วาดรูปประตูแล้วก็เขียนลูกศรชี้ค่ะ ชี้เป็นไง What's this? ชี้ใกล้นะคะ ก็เอาลูกศรชี้ใกล้ๆเลยนะคะ Next, let's see number two. What's this? นี่คืออะไร It's a board. มันคือกระดานหนึ่งอัน มีวาดรูปนะคะ What's that? นั่นคืออะไร It's a door. มันคือประตูหนึ่งบาน What's that? It's a calendar. Number five. What's this? It's a paper clip. Number six. What's that? It's a window. Number seven. What's this? It's a pencil sharpener. Number eight. What's that? It's a chair. เอาละค่ะพี่ๆคะ เมื่อพี่ๆได้ฝึกอ่านประโยคคำถามแล้วก็คำตอบแต่ละข้อแล้ว พี่ก็วาดภาพประกอบพร้อมกับเขียนลูกศรนะคะ ให้มีความหมายตรงกับประโยคคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ You can do it. พี่ๆทำได้ค่ะ เอาล่ะค่ะพี่ๆคะ คลาสในคลิปนี้นะคะ พี่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถามตอบแล้วก็การบอกพูดประโยคแนะนำสิ่งของที่อยู่ใกล้และไกลตัวเรานะคะ เอาละในประโยคที่เราจะพูดแนะนำสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย พี่ก็จะสามารถพูด This is a แล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของนะคะ ส่วนประโยคที่จะบอกสิ่งของที่อยู่ไกลตัวเรานั้น เราก็สามารถพูดได้ว่า That is a แล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของนั้นนะคะ พี่ๆ กับอีกประโยคนึงค่ะ นั่นก็คือประโยคคำถามนะคะ ที่พี่อยากรู้ว่าสิ่งของที่อยู่ใกล้ ตัวพี่กับสิ่งของที่อยู่ไกลตัวพี่นั้นคืออะไร พี่ก็จะสามารถใช้ประโยคคำถาม What's this? What's this? สำหรับถามสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรา และ What's that? ใช้ถามสิ่งของที่อยู่ไกลตัวเรานะคะ ส่วนประโยคคำตอบพี่สามารถตอบได้หนึ่งประโยคนะคะ นั่นก็คือ is a ซึ่งสามารถใช้ตอบคำถามได้ทั้ง what's this และ what's that เลย เอาล่ะ นี่ก็คือเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ที่พี่จะได้เรียนรู้ในตลอดสัปดาห์นี้ ถ้าพี่ตรงไหนที่พี่ยังไม่เข้าใจ พี่ๆสามารถที่จะย้อนคลิปของครูน้ำกลับไปดู กลับไปฝึกพูด ฝึกอ่านได้หลายๆรอบเลยนะคะ โอเค it's time to say goodbye. เราได้เวลาที่เราจะบอกลากันแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ I think you are happy in my class. หวังว่าพี่ๆทุกคนจะมีความสุขกับการเรียนรู้กับครูน้ำในคลิปนี้นะคะ โอเค see you next week. พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ พี่ๆชั้นป สอง ทุกคน Goodbye.